สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผม นี่พี่น้องโอ้ยน่ากิน ตื่นขึ้นมาหนึ่งข้าว โอ้โหหมื่นหมื่นหมื่น หนึ่งข้าวเนาะ ตามวิถีตัว มาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ามีหยังมากินเนี่ย นี่คือหมก
เตรียมเลยเด้อ อะไรวะ อะไรวะ ผมกลับมาก็เตรียม เตรียม เคลียร์อะไรเลยข้าวพูดเตรียมเตรียมของกลับมาแป๊บเดียว
หมก
อาบน้ำแต่งตัวไปเลยเด้อ
กินเช้าครับ
ใครอาดอยู่ มีคนอัด
เมื่อคืนฝนตกพี่น้องเอ้ยอากาศดีแฮง ปูปลาหน้าน้ำตกฝนตกฝนลง ก็ตกบ่แฮงปานใดครับแต่ก็นี่อยู่ ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก พาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะ ยามเช้าเบิ่ง โอ้พี่น้องเอ้ยก็จะลืมไปเบิ่งเบิ่งเด้อครับพี่น้องโอ้โหอิหยังไฟจ้าดๆอยู่นี่ อุ้ย อุ้ย อืม อันนี้หลุมข้าวโพดข้าวเหนียวดอก อื้อ อืม วิถีชีวิตยามเช้า อื้อหือ อืมสิไว้ปลูก แนวกินอีกรอบหนึ่ง อืม อืมตาย ตายตายตายดี ฉีดยามือว่ามือก่อนเออจังซี่นี่แม่จัง พอฉีดอยู่ หน้าไหลจน คุณยังไงเนี่ยปู๊นเลยครับ ต้นทับทิม แดงมารวยดีนี่พี่น้อง ทับทิม ทับทิมใหญ่ไหม มะพร้าวมะพร้าว แค่ป่าเด้นี่แค่นาแค่นา ฝนตกลมอากาศดีครับยามมื้อเช้า บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานั่นล่ะนะ แม่นบ่ โอ้ยบวบไอ้ ลมพัดหรือ อิหยังวะ เสียดาย แนวมากินมัน กระหอก กระหอกน้อยมากิน พวกกระแตมากินมัน ประกาศ หิน หินดีขนาดนี้ครับนี่พี่น้อง ปลาปลาปลากลม อุ่นข้าวหมดละ อุ่นกับข้าวหมดแล้วบ่ เตรียมถ้วยเตรียมซ้ำออกมาแล้วบัดนี้ พี่เตรียมถ้วยเตรียมชามอะไรออกมาเนาะ น่าจะพี่ได้หุงข้าวอีกบ่
ไว้หม้อหนึ่ง
มีข้าวไหม เอาใส่อะไรไปแล้วก็หุงอีกหม้อนึงก็ได้พอไหมวะ อุ่นอุ่นอุ่น เสียบอุ่น บ่สั่งก็ใส่ใส่หม้อหนึ่งก็ได้ ดูดิขึ้นบ่เข้าขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
อืมเดี๋ยวยังไงเอ้ยมึงไอ้ดับไฟก้นนี่ก็ยกขึ้นเบื้องน้ำดู มา ยกขึ้นเบื้องน้ำยกขึ้นเบื้องน้ำ เออได้อยู่ เข้าเดี๋ยวใส่หวดหนึ่งเอาเนาะ เข้าในหม้อ ใส่หวดหนึ่งเอา แฟ้มนี่ไม่มาเช็ด กระท่อมหน่อยเนาะ
รออยู่ เหมือนเดิมเลยวะ
วันนี้กูจะไม่เมาแน่นอนครับวะ เอาฝาบาทใหญ่ไหมผมเนี่ย
เอาเอาติดเอาไปนู่นเราจะเอาไปติดไปนู่นใช่ไหม
ใช่แล้วแป้งไปเลย
ถ้าใครหิวก็ตักกินเอาที่นู่นแล้วเนาะ
โดย
โอ้ยเยอะเกิน
เออนั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาไปสักสิบใบ
มันยังมีถ้วยอีกเหรอ
ถ้วยอีกห้าใบ
เดี๋ยว ใส่ข้าว ยกออกอย่างนี้
หนูคนนี้มันเอาข้าวเหนียวเอ้ยเอาข้าวเจ้าใส่หวดนึง อุ่นโอ้โห
ชิบหายออกเลย
เจ้า อาจารย์
ในหม้อ จะได้หุงไปอีกรอบนึงไหม หุงอีกไหมเอา
หุงอะไร
มันมีในถุง
เอาเอา
หุงอะไรข้าวเจ้าเต็มหม้อโอ้ จะใส่หัว
ถุงเนี้ย อุ่น
เอามาอุ่นเฉยๆ นี่
ทางแค่นี้ไม่ต้องนู่นนู่นนู่นเต็มหม้ออยู่นู่น
ไหน
เต็มหม้อเต็มหม้อ ยกเก็บ ให้เยอะเกิน
ใครกดอันนี้
มันร้อนแล้วไม่ใช่เหรอ
ร้อนเลยร้อนข้างล่าง
ร้อนข้างล่าง
สื่อเขาสื่อเขา สื่อเขาให้มันเย็น
จานก็จาน จานก็จานไป มันหายไปหมดเลย
ติดไม่
จ๊ะ จ๋า
ติดไม่
ไม่ต้องตักไป
เฮ้ยเอาน้ำใส่อีกก็ได้เด้อสู เอาพี่น้องเร็วๆข้าวเหนียวของเขา นี่ โอ้กินกับหมกป่าเอาคลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อพี่น้อง